ค่ะสวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้พี่เพนได้มาพักผ่อนที่เขาค้อนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มา เข้าพักที่รีสอร์ทบ้านต้นค้อรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวที่พักให้ดูนะคะ ว่ายังไง เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ บ้านต้นค้อรีสอร์ทเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นไผ่ยักษ์น่านเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นไผ่ยักษ์น่าน เดี๋ยวพี่เพนก็จะปลูกเหมือนกันเพื่อที่จะเอา ต้นมาใช้ประโยชน์เนี่ยดูแข็งแรงมากเลย อยากได้อยากได้ นี่ให้ดูด้านในนะคะ ปื๊ด สุดยอดนะคะ วันนี้เราจองได้ห้องรวมห้องใหญ่หน่อยนะคะ
จะนอนตรงนี้แหละ
ว้าว เนี่ยรีวิวให้ดูนะคะ นี่มีเด็กเป็นลมล้ม
คนที่เขากางเต็นท์เขาจองนะ
อ๋อบ่
เต็มใช่ไหม
เรากางเล่นๆไม่ได้เหรอ กางถ่ายรูปไง เนี่ยค่ะ จะรีวิวห้องน้ำให้ดูนะคะ ไอ้ปุ๋ยคืนเท่าไหร่นะ
3,600
4,000แต่เหลือ 2,000
ราคาให้เหรอ
แล้วเขาเพิ่มเสริม 400ต่อคนเด็กอายุตั้งแต่4 ขวบขึ้นไปก็ 400เท่าผู้ใหญ่
เป็นสไตล์ loft นะคะ
เนาะที่เนาะ
เดี๋ยวเพนจะทำบ้านห้องพักตัวเองอย่างนี้แหละค่ะ
แบบว่าเป็นเตียงไม่ใช่
ว้าว บรรยากาศดีมากเลย
โอ้ย
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซบหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปี ว้าว ก็ตรงนี้จะมีที่นอนคนใช้คอยรับใช้อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยคนใช้อยู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะมารับใช้อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เห็นไหม
เฮ้ยใครนอนตรงนั้นน่ะ
ตอนนั้น
ว้าว บรรยากาศ ฟินเฟอร์ ว้าว ถูกใจถูกใจ
เออ โอนเงินแค่หวยเลยได้200,000นะ
โอ้
นะ เออนั่นแหละนั่นแหละ เออ6446นั่นแหละ 2,000 คูณ 2,000ไง เออโอเคโอเค
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะกินเบียร์
บ้าโมไปน่ะ
เบียร์บ่
เอาขยมมองពីខ្មែរក្រមបាន
อ๋อโมโนยังไงไงเฮ้ย
ខ្ញុំមកបានមកខែហើយ
อ๋อ โมเทอร์เวย์เนี่ย
មកធ្វើការបង
อ๋อ
ធ្វើការ
บ้านตังเกินนะดอลลาร์
អឺខ្ញុំបានលុយកើតដុល្លារបាទ
อ๋อ
លុយដុល្លារបាទ
ลุยดอลลาร์บ่
បាទបាទ
เพราะป่านเราต้องจอดไม่เป็นระเบียบเลย
ชบชบสันชบสัน
ชุบสันชุบสันว้าว สวยงามสวยงามเอาโทรสั่งเบียร์เหรอคะ
โอ้ยหนูมันตก
เดี๋ยวหนูก็อีสิ